เซียนหรั่ง เผยชีวิตวัยเด็กโดนเพื่อนบูลลี่และวีรกรรมเฉียดตายในงานบุญบั้งไฟ เมื่อเบิ้ลปทุมราช โคจรมาพบกับนักแสดงและยูทูบเบอร์หนุ่มลูกครึ่งหัวใจอีสาน เซียนหรั่งหรือโน่ภูวเนศสีชมพู ที่มาเล่าถึงตัวตนในอดีตก่อนเข้าสู่วงการแสดงและจุดเริ่มต้นในการทำเรียลลิตี้ที่สะท้อนการใช้ชีวิตของคนภาคอีสานจนโด่งดังเคยโดนบูลลี่ว่าเป็นฝรั่งขี้นกเพราะหน้าตาแปลกว่าเพื่อนและเล่าวีรกรรมเฉียดตายที่งานบุญบั้งไฟในรายการเบิ้ลเอม ชีวิตตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เซียนหรั่ง ชีวิตเริ่มรู้สึกว่าใช้ยากขึ้นครับมันเหมือนการขายวิญญาณวงการบันเทิงเนอะถ้าสมมุติว่าเราตัดสินใจที่จะเลือกทางนี้แล้วแน่นอนคือชีวิตส่วนตัวของคุณจะไม่เหลือเลยก็คือต้องยอมขายวิญญาณเพื่อที่จะรักษาจุดนี้ก็ต้องยอมเสียพื้นที่ส่วนตัวเรา ก่อนที่จะมาถึงวันนี้ทำเพลงมาก่อนคือนิโน่ไทยบ้านแต่ก็ไม่ถูกจดจำในวันนี้ที่ทุกคนรู้จักคือเซียนหรั่ง เซียนหรั่ง เป้าหมายแรกที่ตั้งไว้ก็คือต้องการเป็นสื่อกลางของความคิดถึงก็ถือว่าตอบโจทย์เพราะเวลาคนเข้ามาดูก็จะมีหลายๆคอมเมนต์ 50-60% ที่บอกว่าคิดถึงสมัยก่อนวิถีชีวิตเก่าๆที่เขาเคยอยู่เคยทำซึ่งมันก็ส่งไปถึงคนที่คิดถึงบ้านจริงๆก็ถือว่าโอเคแล้ว เซียนหรั่งเป็นลูกครึ่งอะไร เซียนหรั่งพ่อเป็นคนเบลเยียมครับตั้งแต่เด็กคืออยู่กับยายแล้วตอนนี้คุณพ่ออยู่ที่ไหน เซียนหรั่งใช่ครับไม่ได้คุยกันกับพ่อเลยไม่ได้เจอตั้งแต่เด็กเพราะตอนที่เล็กๆไปอยู่กับพ่อที่สิงคโปร์ประมาณ 3-4 ปีแล้วพ่อก็กลับมาส่งที่ไทยแล้วกระซิบข้างหูว่าอีก60 คืน 2 เดือนพ่อจะกลับมารับนะตอนนี้จะเข้า60 ปีแล้วยังไม่มาเลยหัวเราะคิดถึงพ่อไหม เซียนหรั่งเฉยๆเราก็ผูกพันกันนะแต่เขาก็คงมีทางเลือกของเขาเราก็คงเอาความรู้สึกเราไปตัดสินว่าเขาผิดหรือถูกไม่ได้เราก็แค่ยินดีกับทางเลือกของคุณเรามีชีวิตอยู่แบบนี้ก็มีความสุขแล้ว ตอนนี้แม่กับยายก็อยู่คนละบ้านแต่ห่างกันแค่5 กิโลในตอนเด็กสมัยประถมจะโดนล้ออยู่ตลอดเวลาว่าบักฝรั่งฝรั่งบักฝรั่งขี้นกบักสีดาเน่าจะถูกบูลลี่ซึ่งสมัยก่อนเราไม่รู้จักคำว่าบูลลี่คืออะไรก็โดนล้อจนเราไม่ชอบใจเริ่มมีอารมณ์ฉุนเฉียวเอาถาดอาหารกลางวันตีเพื่อนจนคิ้วแตกแล้วไปบ้านของผู้ใหญ่บ้านแล้วยายเดินมาถือแส ด่าเด็กคนนั้นว่ามาทำหลานฉันทำไมหัวเราะตอนมาเป็นเซียนหรั่งรวมตัวกับเพื่อนๆยังไง เซียนหรั่ง ตอนนั้นเป็นช่วงต้นๆของโควิดเลยหลังบ้านของอาจารย์จ๊อบจะเป็นเพิงไม้ที่ทำเหมือนบังกะโลแล้วก็รกๆเราก็ไปรวมตัวกันอยู่ในช่วงที่แต่ละคนก็ไม่มีตังกันเลยสักบาทไม่เหลือเงินเลยพอเข้าโควิดงานวงการบันเทิงหายหมดเลยเพราะว่าการทำงานในวงการใช้คนเยอะแล้วช่วงนั้นกฎหมายบอกว่าห้ามรวมตัวคือทั้งปีเราไม่มีอะไรทำเลยก็เลยรู้สึกเหนื่อยไม่อยากใช้ชีวิตเลยขอกลับไปอยู่บ้านใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยไปก็คงมีความสุขกว่ามาสู้หรือดิ้นรนกับอะไรแบบนี้ก็เลยเป็นที่มาของสื่อกลางของความคิดถึง อย่างน้อยได้บรรเทาความคิดถึงให้กับทุกคนที่ไกลบ้าน ไปถ่ายคลิปต่างๆแล้วพื้นที่สำหรับถ่ายทำตรงนั้นเป็นของใคร เซียนหรั่ง ส่วนมากเป็นพื้นที่ของตัวเองแต่ว่าสลับกันวันนี้อยู่นาคนนี้จังหวัดขอนแก่นอีกคนอยู่กาฬสินธุ์ก็ไปถ่ายที่นั่น คุณมีที่ดินเท่าไหร่ เซียนหรั่ง ไม่เยอะครับ400 ไร่ คุณมีวีรกรรมที่เกือบเอาชีวิตไม่รอดอะไรบ้าง เซียนหรั่ง ไม่ใช่ว่าผมเป็นคนนิสัยไม่ดีนะไม่ใช่นักเลงแต่ว่าหน้าตาเรามันพานหาเรื่องคือเป็นคนหน้าแปลกคนเดียวในหมู่บ้านมีอยู่รอบหนึ่งที่รู้สึกผิดจนถึงทุกวันนี้ถ้าเจอพวกพี่แก๊งคาราวานก็อยากจะขอโทษนะครับพี่ถ้าพี่ดูอยู่ตอนนั้นเกิดจากมีบุญบั้งไฟที่พนมไพรไปกับป๋าบอยแกจะขึ้นเวทีก็เลยไปตั้งแต่แห่เลย9 โมงเช้าจนถึง3 ทุ่มกว่าแล้วมันขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าบุญบั้งไฟพนมไพรจะเป็นบุญบั้งไฟที่ใหญ่มากๆแล้วจะมีคอนเสิร์ตล้อมสังกะสีซึ่งขึ้นชื่อว่ามีคอนเสิร์ตทีไรตีกันตายทุกทีคนเยอะแต่ละคนก็นั่งกระบะพากันมาขนกันมาเพื่อจะมาตีกันเฉยๆก็มี แล้วทีนี้หน้าเวทีจะมีลำโพงขวาและซ้ายด้านขวาเขาจะเต้นด้านซ้ายจะโล่งๆเหมือนเตรียมไว้ให้ตีกันแล้วทีนี้ผมเมาไม่รู้เรื่องก็ไปเต้นซึ่งก็อยากไปสนุกกับป๋าบอยไม่ได้หาเรื่องใครเราก็เต้นปกติป๋าบอยก็รีบบอกให้แฟนแกเอาผมไปหลังเวทีเพราะคนที่อยู่ฝั่งนี้เขาจะตีแล้วพอเขาดึงเราไปหลังเวทีก็ได้ยินพูดว่าเขาจะตีก็เลยโมโหเพราะเราเมาแล้วไม่มีสติแล้วเลยพูดว่าใครไปเอาปืนมาจะไปยิงมันซึ่งยิงเขาไม่ได้หรอกปืนปลอมหัวเราะเอามาถือขู่เฉยๆดีที่เขาไม่ยิงสวนเราก็เมามากจนหลับอยู่หลังเวทีซึ่งพี่ๆคาราวานเขาก็อยู่ข้างหลังต้องขอโทษด้วยนะครับพี่เพราะเราก็ไปโวยวายตะโกนอยู่หลังเวทีพูดจาไม่เพราะ ทุกวันนี้ไปเล่นคอนเสิร์ตเป็นนักร้องด้วยซึ่งแปลกมากก่อนมาเป็นเซียนหรั่งเคยมีเพลงดังแต่กลับไม่ถูกจดจำในชื่อนักร้อง เซียนหรั่งปัจจุบันนี้แปลกนะสมัยก่อนมีแต่เอาศิลปินเพื่อไปเล่นดนตรีเพื่อให้คนไปเสพดนตรีจากศิลปินทุกวันนี้เปลี่ยนอีกมุมหนึ่งไปเลยมีการจ้างนักแสดงเพื่อไป entertain พอระบบนี้มันแพร่ออกมาเรื่อยๆเราก็เลยกลายได้รับงานตามไปด้วย ปัจจุบันคิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จหรือยัง เซียนหรั่งไม่เลยไม่คิดเลยเพราะว่าความสำเร็จของแต่ละคนมันตั้งไม่เหมือนกันบรรทัดฐานของความสำเร็จคืออะไรจริงๆกันแน่สำหรับเราอาจจะไม่ใช่เงินทองชื่อเสียงความสำเร็จในชีวิตเราเอาจริงๆนะแค่อยากเปิดร้านซ่อมรถชอบตั้งแต่เด็กแล้วรักรถชอบอยู่กับรถตั้งแต่เด็กเคยเอารถมือสองมาแต่งขายก็เลยรู้สึกว่าชอบสบายใจที่จะอยู่กับเครื่องยนต์ ล่าสุดเพิ่งถูกแฟนของแต่งงานค่าสินสอดเท่าไหร่ เซียนหรั่ง ค่าสินสอดไม่มีเราไม่ได้เสียเขาก็ไม่เอาเราเจอกันจากเพื่อนคนหนึ่งที่พาเข้าวงการบันเทิงเพื่อนชื่อเม่นซึ่งเป็นคนพาผมกับบักด่งเข้าวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้ซึ่งเม่นให้ผมไปถ่ายหนังประจวบเหมาะกับแฟนเป็นผู้ดูแลนักแสดงก็เลยมาเจอเขาตอนแรกเขาก็ไม่ชอบเราตอนนั้นเหมือนเราดูวางมาดหวานไปทั่วเพราะไม่มีแฟนเราเป็นทรงที่เขาไม่ชอบเลยแต่ถัดมาหลังจากนั้น2 วันปิดกล้องกินเหล้าเมาเราก็บอกเดี๋ยวไปส่งนะก็เลยเรียบร้อยหัวเราะจากวันนั้นจนวันนี้ก็7 ปีแล้วก็มีเคยเกมบ้างแต่ยังดีที่เขาให้โอกาสเรามีเป้าหมายในชีวิตเหมือนกัน